เรื่องเล่าลึกลับสยองขวัญ ทางลัดซอยเปลี่ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นำมาจาก thehouse.online เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณบิ๊ก โดยที่คุณบิ๊กเล่าว่าประมาณ 6 ปีก่อน ตอนนั้นผมเรียนปวช.อยู่ วัยกำลังเกเรเลย เหตุมันเกิดขึ้นที่บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีครับ วันนั้นผมไปเที่ยวบ้านเพื่อน ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง คืนนั้นผมกะว่าจะไม่กลับบ้าน จะนอนค้างกันที่นั่นเลย แต่ว่าแม่ผมโทรมาตามว่าต้องกลับบ้านให้ได้ ผมจึงต้องยอมกลับ เวลาตอนออกจากบ้านเพื่อนคือเที่ยงคืนเป๊ะๆ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรเพื่อจะมาเข้าซอยก่อนถึงบ้านเพื่อน ซึ่งบ้านเพื่อนติดถนนใหญ่ พอย้อนมาปุ๊บ จังหวะเลี้ยวรถเข้าซอย ไฟรถมันสาดเข้าไปในซอย ผมเห็นเต็มตาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ใส่ชุดสีขาวแบบในหนังเลยครับ เธอยืนก้มหน้าอยู่ตรงฟุตบาทหลังซุ้มประตูทางเข้าซอย ผมไม่พูด ไม่ทัก ไม่บีบแตร พยายามทำเป็นไม่เห็น แต่เพื่อนผมที่ซ้อนมาเนี่ย มันดันพูดขึ้นมาว่า บิ๊ก มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม เท่านั้นแหละ ผมบิดแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ แต่มันยังไม่จบเท่านั้นครับ เส้นทางที่ผมกลับเนี่ย มันเป็นซอยผ่านวัดจีน แล้วต้องข้ามสะพานไปจนเจอซอยมืดๆ ทะลุไปเพื่อกลับมาปากเกร็ด ตามทางนี่จะมืดมากๆ เป็นถนนสองเลนสวนกัน ไม่มีไฟ บ้านคนก็จะอยู่ห่างๆกัน ข้างทางเป็นป่า สลับกับทุ่งนา เส้นทางนี้มันจะมีโค้งอยู่โค้งหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ก่อนวัดไทย ผมจำชื่อวัดไม่ได้ ตรงโค้งนั้นจะมีรั้วกั้นขอบถนน ด้วยความที่ผมกับเพื่อนกลัว ผมจึงรีบบิดแบบไม่มีเบรกเลย พอถึงช่วงโค้งดังกล่าว ไฟรถผมก็สาดเข้ากับรั้วถนน เชื่อไหมครับ ผมเห็นผู้หญิงคนเดิมนั่งห้อยขาอยู่ ลองนึกภาพว่าถนนในซอยมันแค่2เลนวิ่งสวนกัน และจังหวะเข้าโค้ง ผมต้องชะลอรถ แต่ไม่ได้เบรกนะครับ ผมนี่เห็นเธอแบบใกล้ๆเลย คือถ้ากางแขนออกก็จะจับกันได้ยังไงอย่างนั้นเลย จังหวะแค่แวบเดียวที่เธอผ่านไป ผมมั่นใจเลยว่าเธอคือคนเดิมแน่ๆ เพราะชุดที่เธอใส่ลักษณะรูปร่าง แต่ตอนนี้ผมเห็นชัดมากๆว่าเธอผิวขาว ถึงแม้จะมีผมที่ลงมาปิดใบหน้านิดหน่อย แต่ก็เห็นได้ชัดว่าหน้าเธอนั้นช้ำบวมอมม่วง เหมือนขึ้นอืดจนดูไม่ได้เลยครับ พอพ้นจากโค้ง ผมนี่บิดแบบไม่คิดชีวิตเลย หลอนโคตรๆ ไม่กล้ามองกระจกหลัง หรือคิดจะหันกลับไปมองเลย พอออกมาจนถึงถนนใหญ่ตรงเส้นราชพฤกษ์ถึงได้เล่าให้เพื่อนฟัง และถามมันว่ามึงเห็นเหมือนกันทั้งสองที่หรือเปล่า มันบอกว่าเห็นแค่ตรงทางปากเข้าซอย แต่หลังจากนั้นมันหลับตามาตลอดทางเลยครับ เช้ามาผมไปบ้านเพื่อนคนเดิมอีกครั้ง ไปเล่าให้เพื่อนและแม่เพื่อนฟัง แม่เพื่อนผมบอกว่าทำไมไม่กลับทางปกติ มันจะไปออกแถวสนามบินน้ำ ทางที่พวกเธอไปดึกๆ ไม่ค่อยมีใครไปกัน เพราะมันเปลี่ยว วัยรุ่นมักชอบดักจี้ ชอบถีบรถ ฆ่าข่มขืนก็มี ผมเองที่ไม่รู้ บวกกับกลัวด่านตรวจแอลกอฮอล์เลยไม่ได้กลับทางหลัก แต่ให้ผ่านไปทางนั้นกลางคืนอีก ผมก็ไม่เอาละครับ จนถึงตอนนี้ใบหน้าเธอนั้นยังคงติดตาผมอยู่เลย ค่ะก็ขอขอบคุณเรื่องจากคุณบิ๊กนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ ก็ดึกๆแบบนี้นะคะ รอบดึกประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ เจอกันกับเรื่องเล่าลึกลับสยองขวัญ สวัสดีค่ะ